สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่ๆเยาวชนทุกท่านเข้าสู่รายการบทเพลง
บทเพลง
เยาวชน
เยาวชนสร้างชาติ ครับผม
เย่นะคะดีใจมากๆเลยกลับมาพบกับพี่ๆนะคะเยาวชนทุกคนอีกแล้วนะคะ แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ พี่เฟรมบัณฑิตครัวสาวรุ่นที่หกค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแท็กครับเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หกครับพี่เฟรมครับบอกได้เลยนะครับว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่เฟ้นหานะครับพี่ๆเยาวชนทั่วประเทศเลยที่มีความสามารถด้าน
อืม
ดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีซอสล้อซอซึงดีดกีตาร์ร้องเพลงแต่งเพลงเป็นครูสลาเป็นอะไรคือมาได้หมดเลยในรายการเราเนี่ยรับทุกคนนะครับความสามารถเยอะๆเนี่ยเอาเข้ามาเลยครับผม
อืม อ่า มาหมด อ่า
ครับ
เราเชื่ออยู่แล้วว่าพี่ๆเยาวชนของเราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสามารถอย่างแบบเต็มเปี่ยมในทุกด้าน
ครับ
โดยเฉพาะด้านดนตรีเนี่ยต้องไม่แพ้ใครแน่นอน ส่งมาเยอะๆนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึง อี พี ที่
อี พี ที่
อี พีที่
อี พีที่ห้าแล้วนะครับผมก็
ห้า โอ้โห
เป็นช่องทางทาง YouTube นะครับก็เราได้เปลี่ยนช่องทางมาเป็นช่องทางทาง YouTube เนี่ยก็ฝากพี่เยาวชนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เอ้ยจะไม่ใช่กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดูกเฮ้อกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของรายการของเราไปเรื่อยๆนะครับผม
กดซับ เฮ้ย โอ้โห อื้อหือหิวน้ำซุปเลยไหมคะพูดถึงกระดูกเนี่ย
กดกระดูกใช่ไหม
กดกระดูกเลยนะคะ
แหมพี่ ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ารายการเราเนี่ยเฟ้นหาพี่พี่เยาวชนครับพี่เฟรมครับสัปดาห์นี้เป็นใครครับพี่เฟรมครับ
ค่ะ แพ็ค
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
สัปดาห์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับพี่เฟรมก่อนจะมาสัปดาห์นี้ลืมไปเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วเรามีใครมาในรายการของเรานี
โอ้โห
่
บอกเลยนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นพี่ประดิษฐ์ครัวสาวสุดหล่อสองท่านนะคะ ก็คือพี่บุสลีกับพี่เจมส์นะคะ ที่ได้มาบรรเลงบทเพลงให้เราได้ฟังกัน ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยบอกเลยว่าพอรุ่นพี่มาเนี่ย พี่ประดิษฐ์ครัวสาวมาเนี่ย รุ่นน้องเนี่ยก็ต้องขอส่งบ้างอะนะ อ่า
แน่นอนครับ
ต้องบอกกันว่า คนนี้เนี่ยมีความสามารถมากๆเลยนะคะ แต่งเพลงนะคะ โอ้โห เล่นดนตรีนะคะทำทุกอย่างเองหมดเลยนะคะ มาจากรุ่นสี่กรุงเทพมหานครนะคะ แต่จะเป็นรุ่นของวิทยาลัยนะคะ มาจากวิทยาลัยนีรชาบริหารธุรกิจนะคะ อืม
พี่เฟรมแสดงว่าพี่เฟรมยังไม่อัปเดตนะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
คนนี้เขาไม่ใช่รุ่นสี่แล้วเพราะว่าเขามีการอัปเดตขึ้นมานะฮะมาเป็นรุ่นหกนะครับเพราะว่าได้เลื่อนขั้นจากวิทยาลัยตอนนี้เข้ามาสู่มหาวิทยาลัยแล้วครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่าเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยที่เอ่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏชื่อดังที่สุดในโลก
อือหือ สุดยอด
นี่
โอ้โห อยู่ตรงไหนเนี่ยราชภัฏชื่อดังที่สุดในโลกเนี่ย
นั่นก็คือนั่นก็คือสาขาวิชาดนตรีนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนั่นเองนะครับ เป็นเอ่อราชภัฏที่
ว้าว
เป็นราชภัฏที่รวมกลุ่มคนหน้าตาดีมาเรียนครับพี่เฟรมครับ
ปรบมือรัว
อุ๊ยอุ๊ยเหมือนเหมือนตาเหมือนตาราชภัฏจันทร์เกษมเลยอ่ะดูสิ
อ่ายกตัวอย่างเช่น
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเหมือนตาราชภัฏจันทร์เกษมเลย
ยกตัวอย่างเช่น
อย่างเช่นพี่คุณแท็กนะฮะโอ้ขอนิดนึงขอนิด
เอ้ยเหมือนเลยอ่ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
ครับผมพี่เฟรมครับ
อ่า ถ้ารุ่นพี่เนี่ยหน้าตาดีขนาดนี้เนี่ยอยากไปเจอรุ่นน้องแล้วอ่าเขา up level จากรุ่นสี่มารุ่นหกแล้วใช่ไหม
ครับ
อยากรู้จริงๆนะคะว่าแบบความสามารถของเขาจะขนาดไหน
ครับพี่เฟรมครับก็
ถ้าเกิดทุกคน กดกระดูกแล้ว
ครับ กดกระดูกแล้วนะฮะ
ก็พร้อมพี่เฟรมพร้อมแล้วเพราะพี่เฟรมกดกระดูกแล้วเดี๋ยวรอจากนี้จะจะไปนั่งกิน
ครับก็คือ อ๋ออันนี้ออกลุกหิวแล้วนะฮะตอนนี้ออกลุกหิวแล้วนะครับ
อ่าโอเคค่ะ พร้อมมากๆค่ะพี่แคท
พร้อมแล้วครับพี่เฟรม พร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกันเลยกับพี่กฤษเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หก นะครับ พร้อมเลยฮะพร้อมแล้วไปเลยครับเชิญเลยครับพี่กฤษไปเลยฮะเชิญพบกับพี่กฤษ
ไปค่ะ รุ่นสี่มารุ่นหกไปค่ะ
ตัวฉันเป็นเยาวชนสร้างชาติ ฉันมีอำนาจที่สร้างบ้านเมืองให้รุ่งไกล ไม่ว่าเมืองนี้เมืองนั้นหรือเมืองไหน ในประเทศไทยฉันสร้างได้ทั้งนั้น ความหวังฉันไกลสร้างได้ทุกๆอย่าง แต่ลงมือสร้างคนเดียวคงไม่ไหว อยากจะขอรวมพลังของคนชาติไทย เพื่อสร้างวิไลชาติไทยประจักษ์ฟ้า เริ่มจากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีทุกๆนาทีความดีตรึงใจไว้ เอาลงมือทำ ไม่ต้องไปเขินอาย อนาคตประเทศไทยฝากคุณไว้ในมือ ทำ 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 ทุกความสำเร็จมันต้องท ไม่จำเพียงวางแผน ที่หากว่าท้อและเหนื่อยแรงบทเรียนราคาแพงเพียงสอนใจของคุณ ที่หากว่าท้อให้ลองนึกถึงจุดหมายยิ่งใหญ่เพียงไหนเป็นไปตามที่คุณปรารถนาทุกๆความฝันรวบรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวที่ล้ำค่าเพื่อสร้างและพัฒนาให้ชาติบ้านเมืองข้าพเจ้า เยาวชนสร้างชาติ ขอปฏิญาณตน เป็นคนดียึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเป็นคนเก่ง ใช้ความรู้ความสามารถที่มีเต็มศักยภาพ เพื่อส่วนรวม เป็นคนกล้า กล้ายืนหยัด มามามามีจุดยืนในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามโอ้จะปฏิบัติตนให้สมเกียรติของการเป็นเยาวชนสร้างชาติ สถาบันการสร้างชาติ เริ่มจากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีทุกๆนาทีให้ความดีตรึงใจไว้ ลงมือทำไม่ต้องไปเขินอายอนาคตประเทศไทยฝากคุณไว้ในมือ ทำ ทำ ทำทุกความสำเร็จมันต้องทำไม่จำเพียงวางแผนจึงหากว่าท้อและเหนื่อยแรงบทเรียนราคาแพงเพียงสอนใจของคุณ จึงหากว่าท้อให้ลองนึกถึงจุดหมายยิ่งใหญ่เพียงไหนเป็นไปตามที่คุณปรารถนาทุกๆความฝันรวบรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวที่ล้ำค่าเพื่อสร้างและพัฒนาให้ชาติบ้านเมืองทุกๆความฝันรวบรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวที่ล้ำค่าเพื่อสร้างและพัฒนาในชาติบ้านเมือง ของไทย
ว้าวโหต้องว้าวพี่เฟรมต้องร้องว้าวเลยนะฮะนอกจากจะเสียงดีแล้วพี่เฟรมครับมีการ create นำเอาบทเพลงนะครับนำเอาเนื้อเพลงเนี่ยไปสอดแทรกเขาเรียกว่าไปทำทำนองทำดนตรีใหม่นะพี่เฟรมนะเกี่ยวกับสังคมอารยะนะครับเกี่ยวกับเยาวชนคนดีของเรานะครับเก่งดีเก่งกล้าของเรานะพี่เฟรมนะ
ว้าว สุดยอด อืม อืม ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นบุคคลที่เก่งกาจมากๆเลยนะคะ เรื่องของดนตรี หน้าตาดีเหมือนรุ่นพี่เลยค่ะ
นอกจากหน้าตาดีแล้วเสียงดีด้วยนะครับพี่เฟรมครับ
อ่า สุดยอดสมัครเป็น เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับพี่กฤษนะพี่เฟรมอาทิตย์นี้พี่กฤษนะครับก็เป็นเยาวชนที่มาจากรุ่นสี่แล้วก็ขยบมารุ่นที่หก
อ่าต้องบอก ค่ะ อยู่
นะครับขยุบ
อยู่
แหมนิดหน่อยไม่ได้เลยนะพี่เฟรมเอ่อ เอาใหม่นะนอกจาก <laughs> ขอนิดนึงขอนิดนึงครับ นอกจากจะเป็นเอ่อพี่ๆเยาวชนรุ่นที่สี่แล้วเนี่ยตอนนี้ขยับอ่ะถูกแล้วนะฮะตอนนี้ขยับมาเป็นรุ่นที่หกนะครับแสดงว่า
อ่า
อัปเกรดความสามารถมาพอสมควรนะที่จะได้เข้ามารุ่นที่หกเนี่ยเพราะว่ารุ่นที่หกเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ
อ่า
ครับผม
สุดยอดมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเวอ่าเวทีของ ช่องทางนี้นะคะ เป็นเวทีที่เปิดพื้นที่ให้พี่เยาวชนที่มีความสามารถทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการร้องเพลง ใครไม่ถนัดร้องก็แต่งเพลงนะคะก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้นะคะ
ครับ
ในในช่องทางของเรานะคะ ก็กดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเราในทุกช่องทางนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนความสามารถดีๆของพี่ๆเยาวชนนะคะ ให้ออกไปสู่สาธารณชนอ่าแล้วก็ร่วมกันเป็นคนที่ ไม่เพียงแค่มีความสามารถแต่เราจะใช้ความสามารถของเราอย่างเต็มศักยภาพด้วยค่ะอืม
ครับพี่เฟรมครับแล้วอาทิตย์ถัดไปเนี่ยหรืออาทิตย์หน้าเนี่ย อี พี หน้า อี พี หกเนี่ยจะพบกับใครต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะว่าผมต้องใช้เวลาในเวลาที่มีอยู่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยออกไปเฟ้นหาพี่ๆเยาวชนทั่วประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ย
โอ้โห
ก็ ต้องรอติดตามว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นใครนะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะพี่เฟรมอาจจะเป็นคุณที่ดูอยู่นี้ก็ได้นะครับ
อ่า
นะฮะ
โอเคค่ะ
ก็ฝากฝากด้วยรายการนะครับรายการน่ารักน่ารักนะครับรายการของเรานะรายการน้อยๆนะครับก็ฝากอย่างที่พี่เฟรมบอกนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเยาวชนไม่ได้พลาดการติดตามนะของชมรมของเราของคลิปของเราที่ทำออกมานะครับ และวันพรุ่งนี้ครับพี่เฟรมครับ จะเป็นรายการของของใครใครเอ่ย
อ่า วันพรุ่งนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะ เป็นรายการของเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง ก็คือชมรมเยาวชนสร้างชาตินะคะ
ครับ
ที่จะเป็นรายการที่จะเปิดโลกนะคะ พาเราออกไปชมชมรมต่างๆ ที่เป็นชมรมพี่ชมรมน้องของเราว่า ณ ตอนนี้ในสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาเองเนี่ยได้ดำเนินกิจการต่างๆของชมรมมีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างที่เราเองอาจจะเข้าร่วมได้อ่าอย่างเช่นของของมหาลัยของเราก็มีการประชุมสภาถูกไหมคะ
ครับ
มีกิจกรรมหลายอย่างขับเคลื่อนอย่างของมัธยมวิทยาลัยก็จะมีเช่นเดียวกัน
ครับผม
ก็จะเป็นอีกรายการที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่เราจะได้รู้จักชมรมต่างๆของชมรมเยาวชนสร้างชาติได้ได้กว้างมากยิ่งขึ้นและได้ครบทุกชมรมมากขึ้นค่ะ
ครับนอกจากจะติดตามรายการของเราแล้วนะครับก็ไปติดตามรายการของวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับรายการชมรมเยาวชนสร้างชาตินะครับแต่วันนี้ครับ อี พี เนี้ยครับพี่เฟรมโอ้ยเวลาหมดแล้วฮะหมดเวลาหมดหมดเวลานะครับตอนนี้เป็นยังไงฮะต้องขอกล่าวไหมฮะต้องกล่าวแล้วนะฮะแต่ไม่อยากไปเลยอ่ะ
อ่า ต้องกล่าวขอเพิ่มขอขอเวลาเพิ่ม
ครับ ขอเพิ่มเวลาได้ไหมอ่ะ
อ่า
ครับสำหรับวันนี้ครับพี่เฟรมครับพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี ที่หกจะพบกับใครจะเป็นใครเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับพี่เฟรมครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ขุนแทนสวัสดีค่ะพี่เยาวชนเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่ใจกันเมื่อ